รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วเป้กับคุณพ่อและทีมงานได้ใช้เวลาช่วงเช้าสำรวจเกาะคาวิโตยาซึ่งมีอนุสรณ์สถานของนักสำรวจขั้วโลกเหนือชาวสวีเดนสามคน ซึ่งได้ไปเสียชีวิตที่นั่น และได้เดินสำรวจโดมน้ำแข็งซึ่งมีขนาดใหญ่มาก ตลอดจนไปดูชุมชนวอลรัสซึ่งมีอยู่หลายสิบตัว ก่อนที่จะกลับขึ้นเรือเควสเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายหน้า คุณพ่อบอกสิคะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
เอ่อเราเดินทางกลับไปทางทิศตะวันตกนะมุ่งหน้าไปยังเกาะ สโตโรยา
ค่ะ
ซึ่งคณะสำรวจบอกว่า เกาะสโตโรยาเนี่ยนะอยู่บนเส้นทางที่หมีโพล่าเนี่ยจะว่ายน้ำ จากเหนือลงใต้ แล้วก็จากใต้กลับขึ้นมาเหนือเพื่อตามล่าแมวน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เรามักจะแวะพักที่เกาะสโตโรยาเนี่ย ดังนั้นโอกาสที่เราจะพบหมีโพล่าอีกที่เกาะนี้ก็เป็นไปได้มากเลยนะ
ค่ะ
เป้จำได้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราได้พบหมีโพล่าแล้วกี่ตัว
จำได้ว่าพบสามตัวค่ะ ตัวแรกเนี่ยพบบนภูเขาน้ำแข็ง ส่วนอีกสองตัวเนี่ยพบบนเกาะเอ่อไอซิสพินเทนในตอนเย็นวันเดียวกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะพบหมีโพล่าอีกกี่ตัว
ค่ะ
เมื่อถึงเกาะสโตโรยา คณะสำรวจก็นำผู้โดยสารลงเรือยางห้าลำ ไปสำรวจและ landing ที่เกาะ ก่อนถึงเกาะ เราพบวาลรัสฝูงหนึ่งดำผุดดำว่ายอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ฝั่งก็พบหมีโพล่าโตเต็มวัยตัวหนึ่ง เดินหาอาหารจากขยะที่ลอยขึ้นมาบนเกาะ ซึ่งเป็นหมีโพล่าตัวที่สี่ที่พบในทริปนี้และพบใกล้มาก เราจึงนั่งเรือยางตามดูหมีตัวนั้นไปเรื่อยๆ คณะสำรวจได้แจ้งให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าไว้แล้วว่า ถ้าพบหมีโพล่าบนเกาะใดเกาะหนึ่งก่อน landing ก็จะไม่ landing บนเกาะนั้นเพื่อความปลอดภัย หมีโพล่ามีจมูกที่ดมกลิ่นได้ไวและไกลมาก สามารถได้กลิ่นแมวน้ำซึ่งเป็นอาหารโปรดในระยะที่ไกลออกไปถึง ยี่สิบ กิโลเมตร จะเห็นในวิดีโอว่าเมื่อเรือของเราเข้าไปใกล้ฝั่งและลมพัดเข้าหาฝั่ง หมีตัวที่สี่นี้ ยืนอยู่บนโขดหินริมทะเลเงยหน้าขึ้นสูดกลิ่นเพื่ออยากรู้ว่ากลิ่นแปลกๆที่ต่างจากกลิ่นแมวน้ำและลอยน้ำมานั้นคือสัตว์อะไร จะล่าเป็นอาหารได้หรือไม่ ในที่สุดก็ตัดสินใจไม่เสี่ยงว่ายน้ำมาล่าเหยื่อชนิดใหม่ และเดินหาขยะกินต่อไป
เราได้พบหมีโพล่าตัวที่สี่แล้ววันนั้นเราพบกี่ตัวคะ
เราพบอีกสองตัวนะ ตัวที่ห้าและตัวที่หก แต่สองตัวหลังเนี่ย อยู่ไกล ตัวที่ห้าเนี่ยอยู่บนเชิงเขา เดินอยู่บนเชิงเขาไม่ไกลมากนักนะ ก็พอถ่ายได้ชัดพอสมควร
ค่ะแล้วตัวที่หกล่ะคะเป้จำได้ว่ามีตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ไกลมากเลนส์ของเป้เนี่ยถ่ายไม่ถึงเลยค่ะ
นั่นแหละตัวที่หก พ่อจำได้ว่านอนอยู่บนหิมะไกลมากเลย แต่เลนส์ซูมของพ่อเนี่ย ดึงออกมาได้ แต่ก็เห็นตัวเล็กมาก
ค่ะ แล้วภาพวิดีโอนี่ถ่ายได้มากไหมคะ
ลูกคงจำได้ว่าวันนั้นน่ะนะทะเลมีคลื่นพอสมควร เรือก็โคลงไปโคลงมาทำให้ถ่ายวิดีโอเนี่ยยากมากเลย เราโดยเฉพาะตัวที่สี่เพราะเข้าไปใกล้และตอนนั้นคลื่นไม่แรงส่วนตัวที่ห้าที่หกน่ะ ไกลด้วยแล้วก็คลื่นแรงด้วย แล้วก็สั่นมากเลยถ้าเอามาให้ท่านผู้ชมดูนานๆเนี่ยอาจจะเมาคลื่นได้ นอกจากหมีโพล่าสามตัวแล้ว ยังได้พบและถ่ายภาพวาลรัสฝูงหนึ่งนอนอยู่บนโขดหินเมื่อเรือยางของเราเข้าไปใกล้ก็ตื่นกลัวหนีลงไปในทะเล บนโขดหินใกล้ๆกับโขดหินที่ฝูงวาลรัสนอนอยู่ มีนกนางนวลแกลบขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกเทิร์นคู่หนึ่งเกาะอยู่ ซึ่งเป็นนกที่มีสองชื่อ และเป็นนกที่อพยพเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดในโลก ในเดือนเมษายนถึงกันยายน นกอาร์กติกเทิร์นจะทำรังวางไข่อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ จึงมีชื่อว่านกนางนวลแกลบขั้วโลกเหนือ และจะบินไกลเป็นระยะทางถึง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร ไปยังขั้วโลกใต้หรือทวีปแอนตาร์กติกา และจะอยู่ที่นั่นระหว่างเดือนตุลาคมถึงมีนาคม จึงถูกเรียกว่านกนางนวลแกลบขั้วโลกใต้ และในเดือนเมษายนก็จะอพยพเป็นระยะทาง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร กลับไปเป็นนกนางนวลแกลบขั้วโลกเหนืออีก ซึ่งจะทำเช่นนี้เป็นประจำทุกปี เมื่อได้เวลาคณะสำรวจก็นำผู้โดยสารกลับไปขึ้นเรือเควสต์เพื่อออกเดินทางต่อไปยังจุดหมายหน้า
ค่ะเป้จำได้ว่ากำหนดการที่เรือแจกล่วงหน้าบนเรือเนี่ยเขาบอกว่าเรือจะไปบริเวณที่เรียกว่าทะเลน้ำแข็งหรือว่า Sea Ice คุณพ่อช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง Sea Ice ให้ฟัง
ค่ะ
เรือเควสต์ออกจากเกาะสโตโรยาในตอนเย็น เดินทางทั้งคืนมุ่งขึ้นเหนือเข้าไปในทะเลที่เป็นส่วนหนึ่งของขั้วโลกเหนือ เมื่อตื่นเช้ามาก็พบว่าเรือแล่นอยู่กลางทะเลน้ำแข็งหรือ Sea Ice ซึ่งในฤดูหนาวจะกลายเป็นพื้นที่น้ำแข็งอันกว้างใหญ่ไพศาล อุณหภูมิจะลงต่ำกว่าลบสี่สิบองศาเซลเซียส แต่ในเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงที่คณะของผมเดินทางไปนั้น เป็นฤดูร้อนของขั้วโลกเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดคือศูนย์องศาเซลเซียส ทะเลน้ำแข็งจะละลายและแตกออกเป็นแผ่นๆ เรียกว่าแพ็คไอซ์ มีความหนา สามสิบ เซนติเมตรถึง สอง เมตร
Og en nærbare opplevelse. Kan vi så warm and uh, nice warmly, really warmly.
แพ็คไอซ์แตกต่างจากภูเขาน้ำแข็งหรือไอซ์เบิร์ก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งหรือกลาเซีย ที่เกิดจากหิมะซึ่งเป็นน้ำจืด และแตกออกเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ถึงเรียกว่าภูเขาน้ำแข็ง ลอยออกสู่ทะเล แต่แพ็คไอซ์คือน้ำทะเลที่กลายเป็นน้ำแข็งมีลักษณะเป็นแผ่น มิใช่เป็นก้อนขนาดใหญ่แบบภูเขาน้ำแข็ง เรือเควสต์แล่นฝ่าแพ็คไอซ์ลึกเข้าไปในบริเวณทะเลน้ำแข็ง ซึ่งมีอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียส และไปจอดอยู่กลางทะเลน้ำแข็ง ซึ่งมองไปทางไหนก็เห็นแต่แพ็คไอซ์กระจายไปรอบลำเรือจนสุดสายตา
ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ในสภาพอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ได้เลยนะคะ ยิ่งในหน้าหนาว
อ๋อในทางตรงกันข้ามนะ ในฤดูหนาวเนี่ย ทะเลทั้งหมดเนี่ยนะจะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่มากเลย
ค่ะ
แต่ที่นี่กลับคึกคักนะในหน้าหนาวเพราะว่าบรรดาพวกแมวน้ำเนี่ย จะมารวมฝูงมานอนกันอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง
ค่ะ
และพวกหมีโพล่าก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อล่าแมวน้ำเหมือนกัน
ค่ะ เป้ยังแปลกใจที่เห็นนกชนิดหนึ่งเนี่ยบินไปมาอยู่บนแบบเหนือทะเลน้ำแข็ง บางครั้งก็ลงไปลอยคออยู่ในทะเล
อ๋อนั่นเป็นสิ่งที่มีชีวิตชนิดแรกที่เราพบที่ทะเลน้ำแข็ง ก็คือนกฟูมาเหนือหรือ Northern Fulmar ซึ่งเป็นนกประจำถิ่นของขั้วโลกเหนือนะ สามารถจะใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ใน อากาศหนาวเย็นจัดอย่างขั้วโลกเหนือได้ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคณะสำรวจเนี่ยมีอะไรให้ผู้โดยสารทำในทะเลน้ำแข็ง คณะสำรวจนำผู้โดยสารลงเรือยางไปสำรวจซีไอซ์ ได้พบนกกุลิมอดดำหรือ Black Guillemot นอนอยู่บนแพ็คไอซ์หนึ่งตัว แต่เมื่อเรือเข้าไปใกล้ก็บินหนีไป
Avoid the
อาดามหัวหน้าคณะสำรวจพาไปชมแอ่งน้ำบนแพ็คไอซ์ และชิมน้ำในแอ่งนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นน้ำจืด ถึงแม้แพ็คไอซ์จะเกิดจากน้ำทะเลซึ่งเป็นน้ำเค็ม แต่น้ำในแอ่งนั้นมาจากหิมะซึ่งเป็นน้ำจืดที่ตกลงมา เมื่อนั่งเรือยางสำรวจทะเลน้ำแข็งเสร็จผู้โดยสารก็กลับขึ้นเรือใหญ่ ลูกจำได้ไหมว่าทางคณะสำรวจเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ผู้โดยสารเล่น
อ๋อจำได้ค่ะ เป็นประเพณีของการมาเยือนทะเลน้ำแข็งเลยนะคะ โดยให้ผู้โดยสารที่สมัครใจเนี่ยสวมชุดว่ายน้ำแล้วก็โดดจากเรือลงไปในทะเลน้ำแข็ง หลังจากนั้นก็จะออกใบ certificate ให้ด้วยค่ะแต่เขายังมาชวนเป้เลยนะคะ
อ่า แล้วแล้วทำไมลูกไม่ลองดูล่ะ
อ๋อคงไม่ละค่ะ เพราะว่าขนาดใส่เสื้อหนาวหนาๆอยู่บนเรือเนี่ยยังหนาวมากเลยค่ะ แต่พวกฝรั่งเขากล้านะคะ แต่พอกระโดดขึ้นมากลับขึ้นมาเนี่ยก็เห็นหนาวสั่นกันทุกคน แต่ก็สนุกกันดีค่ะ
อ่าแล้วลูกเห็นไหมว่าเขามีเชือกแล้วมีที่ล็อกเนี่ย ติดกับตัวไว้เพราะการจมน้ำเพราะว่าโดดลงไปเนี่ยเป็นตะคริวได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกคนก็ขึ้นมาปลอดภัยหนาวสั่นกันทุกคน
ค่ะ
ก็วันนี้ ผมกับเป้และทีมงานก็ได้นำท่านผู้ชม ไปพบหมีโพล่าอีกสามตัว ที่ เราได้พบมานะครับก็เป็นรวมทั้งหมดหกตัวแล้วที่ได้พบในทริปนี้ แล้วเราก็เดินทางต่อเข้าไปในที่เรียกว่าทะเลน้ำแข็งหรือ Sea Ice ซึ่งก็มีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดครับ ซึ่งเราก็ได้นำภาพ มาให้ชม แต่ว่า เหตุการณ์หรือกิจกรรมที่ขั้วโลกเหนือยังไม่หมดนะครับยังมีตอนต่อๆไป แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา